อันนี้ก็เรื่องจริงครับพ่อรวย หลักๆตอนนี้ก็จะเป็นธุรกิจโรงงาน ถ้าที่กระทุ่มแบนนี่เป็นโรงงานกระสอบ เป็นโรงงานที่รับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่ครับ ปีที่ผ่านมาปิดไปสามสิบหกล้านใบ ก็ถ้าเพื่อนล้อว่าปีนี้ขอให้มียอดขายสามร้อยล้านนี่ก็โกรธนะครับ แสดงว่ามากกว่า หลายคนจะหัวแข็งหัวดื้อเนี่ยเราเจอบ่อย บางทีต้องหักดิบ ถ้าเขาดื้อมาผมก็ด้านกลับครับ พูดแล้วก็ไม่ทำครับ พูดแล้วก็มึนครับโอ้วันนั้นผมพูดพูดแรง ผมบอกว่าใช่เราขับเกวียนเก่งครับ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นรถยนต์ เพราะฉะนั้นให้ผมขับรถเถอะ ให้เด็กรุ่นใหม่ขับรถเถอะ ขับเกวียนไม่ได้แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเรื่องครับ บางเรื่องก็ต้องหลับหูหลับตามองข้ามครับ ยอมเสียเรื่องเล็กไปเอาเรื่องใหญ่ ถ้าเราซื้อใจเขาได้ครับ ผมว่าเราได้ได้ทุกอย่างจริงๆครับ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเหมือนเหยียบคันเร่งครับเหยียบแรงมาก พนักงานรุ่นเก่าเนี่ยครับ คนที่มีประสบการณ์เยอะจะคอยแตะเบรกให้เด็กรุ่นใหม่ ผมว่าถ้าเรายอมรับกันได้ครับ ทำงานสนุก ธุรกิจจริงๆที่เห็นเนี่ย ผมแอบทำหลายธุรกิจแล้วมันพลาดนะ ไม่มีใครสนใจผมหรอกครับ ธุรกิจเดียวจริงๆที่มันสำเร็จ ผมว่าโลกจำ ชื่อแบงค์นะครับ พิตติพงศ์ เกียรติกมลกุล หลักๆตอนนี้ก็จะเป็นธุรกิจโรงงาน ถ้าที่กระทุ่มแบนนี่เป็นโรงงานกระสอบ เป็นโรงงานที่รับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่ครับ อันนี้ม้วนที่เป่าเป็นเส้นด้ายครับ เราจะเอาเส้นด้ายนี่แหละไปทอ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องทอกัน อันนี้คือเครื่องทอครับ อันนี้ทอทอเพื่อออกไปเป็นม้วน ออกมาเป็นม้วนแบบนี้ ส่วนใหญ่จะมีสีมาตรฐานของกระสอบคือคือสีขาว แต่กระสอบเราพิเศษกว่านั้น เขาเรียกว่าขาวพิเศษ ขาวมากกว่าขาวปกติ อันนี้ลูกค้าชอบ เป็นสูตรลับของโรงงานครับ โรงงานเราจะมีเป็นกระสอบ การพิมพ์มีสองแบบครับ เป็นพิมพ์แบบเฟกโซก็คือพิมพ์ไปบนกระสอบ อีกอย่างหนึ่งเป็นกาเวีย กาเวียก็คือเอาฟิล์ม โอ พี พี มาเคลือบลงบนกระสอบ กำลังการผลิตเนี่ยขึ้นอยู่กับสีครับ อย่างเช่นสีเยอะเนี่ยเราไม่สามารถพิมพ์เร็วได้ อาจจะอยู่ที่ ยี่สิบ ใบต่อนาที แต่ถ้าสีน้อยเนี่ยเราก็เร่งความเร็วขึ้นได้อีก เครื่องพิมพ์มีทั้งหมด สี่ เครื่องครับ สี่ เครื่องพิมพ์ม้วน แล้วก็ สอง เครื่องพิมพ์มือ อันนี้เป็นแผนกเคลือบ เราจะเอาฟิล์มครับ ฟิล์มมาเคลือบบนกระสอบ โดยใช้เม็ดเคลือบ อันนี้แผนกพิมพ์กับแผนกเคลือบเนี่ยอารมณ์เหมือนกับมาคู่กัน มาคู่กัน ลูกค้าบางคนอยากพิมพ์กราเวีย กราเวียเนี่ยเป็นกระสอบที่ที่เป็นภาพเสมือนจริงเลยครับ เป็นภาพเสมือนจริงแล้วเราก็เคลือบลงไปบนกระสอบ แต่ถ้าเป็นเฟกโซก็จะเป็นภาพ พิมพ์บนกระสอบแทนเดี๋ยวผมพาไปดูแผนกตัดครับแผนกตัดครับ ถุงกาเวียเนี่ยภาพจะเหมือนจริงเลยลูกค้าหลักๆส่วนใหญ่เป็นโรงสีทั้งหมดเลยครับรวมๆเลยเนี่ย สองพัน กว่ารายแบ่งเป็นโรงสีปุ๋ยอาหารสัตว์ข้าวกับปุ๋ยเนี่ยเป็นหลักเลยครับข้าวกับปุ๋ยเป็นหลัก ลูกค้าเราทั่วประเทศเลยครับทั่วประเทศเลยแล้วก็ลูกค้าประเทศเพื่อนบ้านก็มีบ้างครับทำไมเพื่อนบ้านถึงเลือกเรามาผลิตมีกระสอบหนาแล้วสวยที่ไหนอีกบ้างครับในประเทศเนี่ยอันนี้เจ้าใหญ่ที่สุดในโรงงานเลยนะจัดเต็มเขาบอกขอกระสอบดีที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาครับเราก็เลยจัดให้อย่างออเดอร์มาทีก็สองล้านใบสามล้านใบปีที่ผ่านมาปิดไปสามสิบหกล้านใบก็ถ้าเพื่อนรอว่าปีนี้ขอให้มียอดขายสามร้อยล้านนี่ก็โกรธนะครับก็โกรธแสดงว่ามากกว่า เป็นนักธุรกิจ ที่ขับเจ็ตสกีได้นิดหน่อยครับ <laughs> หลักๆตอนนี้ก็จะเป็นธุรกิจโรงงานเป็นโรงงานที่รับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่ครับแล้วก็ที่เป็นสายห้านี่จะเป็นโรงงานผลิตถุงพลาสติกส่วนธุรกิจส่วนตัวที่ออกมาทำกับภรรยาก็จะเป็น หมู่บ้านครับสร้างบ้านขายนี่แหละครับ ตอนเด็กๆครับเป็นคนชอบชอบเล่นกีฬามาก่อนแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งก็ตัดสินใจกลับมาทำงานที่บ้านครับก็คุยกับคุณพ่อตอนแรกก็คิดว่าได้กลับเข้ามาบริหารที่โรงงานเลยแต่ไม่ไม่ครับคุณพ่อให้กลับเข้าไปที่โรงงานก่อนเริ่มจากการเป็นพนักงานนี่แหละครับไปเป็นลูกน้องของพนักงานหลายคนในในรายผลิตที่เราเห็นกันเริ่มจากแผนก store ครับ store ไปอยู่ store ไปอยู่แผนกเคลือบแผนกเป่าแผนกพิมพ์แผนกทอเฉลี่ยก็ประมาณปีกว่าครับปีกว่าไปเข้ากะกับพนักงานด้วยครับเป็นพนักงานคนหนึ่งนอนห้องพักคนงานครับแผนกไหนอยู่แล้วไม่พัฒนาก็ต้องอยู่ยาวเลยครับคุณพ่อให้อยู่จนกว่าจะเป็นครับกระสอบที่เราผลิตก็เป็นกระสอบพิมพ์ตาครับก็จะมีเป็นกระสอบเฟกโซเป็นพิมพ์บนแล้วก็มีกระสอบกาเวียจริงๆหลากหลายครับทั้งโรงสีในตลาดข้าวตลาดปุ๋ยน้ำแข็งอาหารสัตว์มีบ้างครับหลากหลายธุรกิจที่ใช้กระสอบถ้าเป็นรายใหญ่เลยเนี่ยหลักๆก็มีประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เจ้าแต่ถ้าโดยรวมรายเล็กรายย่อยด้วยครับเป็นหลักพันครับถ้าปีแล้วปิดไปที่สามสิบหกล้านใบ อันนี้ก็เรื่องจริงครับพ่อรวยครับใช่ครับแต่หลายๆอย่างเราก็พิสูจน์ได้เห็นว่าเราเริ่มเริ่มจากศูนย์เหมือนกันผมมาบริหารงานที่โรงงานผมก็เริ่มจากการเป็นพนักงานครับเริ่มออกตลาดไปเป็นฝ่ายขายไม่ได้เข้ามานั่งใส่สูทบริหารงานในโรงงานเลยนะครับผมเคยคิดอยากออกจากเงาคุณพ่อโดยที่ไม่อยากไม่อยากให้คนพูดว่าผมโตได้ด้วยเงินคุณพ่อคุณแม่ถ้าถ้านับจากรุ่นคุณพ่อเนี่ยสอนต่อเนื่องมาก็ก็เน้นที่คนเป็นหลักครับเน้นบริหารคนเนี่ยเป็นหลักเลยจริงๆเริ่มจากคุณพ่อเนี่ยเป็นระบบ ครอบครัวมาก่อนครับเราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเน้นที่เรื่องคนเป็นหลักถ้าคุณพ่อสอนนะครับอย่างเช่นในโรงงานเนี่ยหัวหน้างานให้เก่งงานเก่งคนระดับบริหารก็เก่งคิดอย่างเงี้ยครับส่วนถ้าเป็นหลักบริหารต่างๆในโรงงานก็ ก็เรียนรู้จากคุณพ่อเยอะครับแล้วก็จะรักษาคนเก่งไว้อยู่กับเราให้นานที่สุด คนมีหลากหลายอารมณ์ครับวันนี้ฝนตกวันนี้ทะเลาะกับภรรยาวันนี้หิวข้าววันนี้อากาศร้อนควบคุมคนยากตอนนี้มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเรื่องครับ บางเรื่องก็ต้องหลับหูหลับตามองข้ามครับยอมเสียเรื่องเล็กไปเอาเรื่องใหญ่ก็มี หลายคนมากที่อยู่ตั้งแต่เปิดโรงงานเยอะครับก็มีเข้ามาครึ่งวันครับครึ่งวันแล้วเขารู้สึกว่าไม่ใช่ทางของเขา พักเที่ยงหายเลยครับตามกลับมาก็ไม่เจอพนักงานหลายคนที่โตมาพร้อมกันนี่แหละครับก็เป็นฝ่ายขายก็ออกไปพร้อมกับลูกค้าของเราอันนี้เป็นช่วงที่โรงงานกระทบที่สุดครับ โทษตัวเองดีกว่าผิดที่เราเนี่ยแหละครับเราระบบหลวมเกินไปเราตรวจสอบละหลวมเกินไปครับหลังจากนั้นเรามีระบบการตรวจสอบมากขึ้นครับถ้าอยากได้ที่สุดจากคนที่เข้ามาอยากได้ความซื่อสัตย์ครับผมว่าที่เหลือสร้างได้ มีเมื่อ สามวันที่แล้วเนี่ยแหละครับจริงๆเราจะมีการตรวจสารเสพติดในโรงงานบ่อยครั้งครับก็เจอพนักงานท่านหนึ่ง จริงๆอยู่กันมานานครับผมว่าเขาอยู่กับเรามายี่สิบกว่าปีแล้วตรวจครั้งแรกก็เจอสารเสพติด แล้วก็ ตรวจครั้งที่สองผ่านมาหลายเดือนก็ยังเจออยู่ครับก็ต้องตัดสินใจให้เขาต้อง ต้องออกจากงานเพราะว่าเราห่วงความปลอดภัยของพนักงานหลายคนที่อยู่ที่นี่ครับก็อันนี้เป็นเรื่องที่แย่ที่สุดที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้ ถ้ารุ่นผมที่ต่างจากคุณพ่อคือรุ่นรุ่นคุณพ่อจะมีพนักงานเยอะกว่านี้ครับแต่รุ่นเราเนี่ยสังเกตว่าเครื่องจักรจะเยอะกว่าคนเราจะเน้นที่ลงเครื่องจักรซึ่งหมายความว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเครื่องจักรติดโควิดไม่ได้แน่นอนครับหรือว่าเกิดจะมีผลกระทบอะไรเกี่ยวกับถ้างานน้อยเราต้องปิดเครื่องจักรปิดเครื่องจักรก็ไม่เสียค่าไฟแต่ถ้าเรามีคนเยอะแต่ไม่มีงานให้เขาเราต้องเสียค่าแรงผมว่าแตกต่างคือเราลดคนแต่เพิ่มเครื่องครับผมว่าความมั่นคงครับ จริงๆถ้าเบื้องหลังที่คุยกับคุณพ่อคุณแม่มาตลอดทุกอย่างจะคิดเพื่อพนักงานจริงๆครับส่วนใหญ่เราจะมองพนักงานเป็นจุดศูนย์กลางครับแล้วค่อยคิดอย่างอื่นล้อมรอบพนักงานเข้าไปเข้าไป ถ้า เราอยากเป็นผู้นำที่ดีครับ ผมว่าผู้ตามควรจะเต็มใจตามเรามากกว่าครับที่นี่ไม่มีผู้นำไม่มีเจ้านายกับลูกน้องจริงๆในความรู้สึกผมจะบอกตัวเองตลอดว่าผมจะไม่เป็นเจ้านายไม่เป็นลูกน้องผมอยากให้ที่นี่มีแต่คำว่าพี่น้องจริงๆถ้าเราซื้อใจเขาได้ครับ ผมว่าเราได้ได้ทุกอย่างจริงๆครับแต่ถ้าเราไม่ได้ซื้อใจซื้อได้แค่งานเราก็ได้แค่งานครับถ้าเราให้เขามากพอ ให้ความรู้สึกดีๆให้เวลาให้ค่าตอบแทน ผมว่าเขาก็ให้กลับมาในงานมากพอเช่นกันครับ จากรุ่นพ่อถึงรุ่นผม หลายอย่างที่เปลี่ยนไปเยอะครับทุกอย่างมันแตกต่างกันหมดมันจะมีพนักงานหลายคนที่มาจากรุ่นคุณพ่อนะครับแตกต่างจากพนักงานใหม่ๆหลายคนอย่างเช่นความรู้ประสบการณ์แตกต่างทางด้านความคิดแตกต่างทางด้านอายุแต่สุดท้ายมันต้องไม่แตกแยกครับสุดท้ายต้องพยายามจับทุกคนกลับมารวมกันพอรวมกันได้เนี่ยน่ากลัวครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเหมือนเหยียบคันเร่งครับเหยียบแรงมากพนักงานรุ่นเก่าเนี่ยครับคนที่มีประสบการณ์เยอะจะคอยแตะเบรกให้เด็กรุ่นใหม่ครับ เด็กรุ่นใหม่ก็เอาลุยอันนี้ก็คอยเบรกเบรกครับผมว่าถ้า balance ได้ ไปด้วยกันได้ไกล จริงๆก็ยากนะครับ จริงๆก็ยาก แต่พยายามจะเอาเอาเรื่องงานมาคุยกันเป็นหลักครับ ถ้าเราโฟกัสที่เรื่องงาน มันก็จะมองไปที่เป้าเดียว เราจะไม่มองถึงเรื่อง ต่างๆ ไม่มองถึงเรื่องอายุ ไม่มองเรื่องประสบการณ์ ไม่มองเรื่องความรู้แล้วครับ เรามองที่เป้าหมายเดียวกันมากกว่า พิสูจน์ครับทำให้เห็น สมมุติว่ารุ่นรุ่นคุณพ่อเนี่ย รุ่นเก่าๆเนี่ยครับ หลายคนจะหัวแข็ง หัวดื้อเนี่ยเราเจอบ่อย บางทีต้องหักดิบ ผมไม่รู้ครับ ถ้าเขาดื้อมาผมก็ด้านกลับครับ อันนี้บอกว่าทำไม่ work ผมทำให้ดูครับ แต่ถ้าเราทำได้แล้วครับ เขาจะเกิดการยอมรับในตัวเราเอง เฮ้ย มันทำได้นี่ ดื้อสุดในโรงงานแหละครับ พูดแล้วก็ไม่ทำครับ พูดแล้วก็มึนครับ โอ้วันนั้นผมพูดพูดแรง ผมยอมรับผมพูดแรง ผมบอกว่า ถ้าแต่ก่อนนะครับ ขับเกวียน ใช่ เราขับเกวียนเก่งครับ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นรถยนต์ เพราะฉะนั้นให้ผมขับรถเถอะ ให้เด็กรุ่นใหม่ขับรถเถอะ ขับเกวียนไม่ได้แล้ว อันนั้นเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าพูดแรงครั้งหนึ่งในชีวิต กับพนักงานรุ่นเก่า ผู้นำที่ดี ควรจะเริ่มจากการเป็นผู้ตามที่ดีมาก่อนครับ ในมุมมองของผมนะครับ ผมโชคดีที่คุณพ่อสอนให้ผมเป็นผู้ตามที่ดีมาก่อน ทุกวันนี้ในโรงงานหลาย ๆ คนเนี่ยเคยเป็นหัวหน้าผมมาก่อนนะครับ และเราจะรู้ว่าสิ่งอะไรที่ที่ผมไม่ชอบตอนที่ผมเป็นพนักงาน อะไรที่ผมชอบตอนที่ผมเป็นพนักงาน เราก็กลับมาปรับใช้กับเขาได้ ถ้าอยากฝากถึงเด็กรุ่นใหม่ ต่อให้เราบริหารคนเก่ง ต่อให้เราบริหารงานเก่ง ต่อให้เราบริหารเวลาเก่ง สุดท้าย ถ้าเราบริหารเงินไม่เก่ง ผมว่าชีวิตไม่รอดครับ สิ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอนคือบริหารการเงิน ทุกวันนี้ที่ผมเรียนรู้มากที่สุดและให้คนเข้ามาสอนสุดคือบริหารการเงิน เพราะรอบตัวเราต้องใช้เงิน บริหารการเงินให้เก่ง และถ้าเกิดอยากเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง เริ่มเลยครับ ใช้แค่ความกล้าครับ หลังจากนั้นใช้วินัยต่อครับ วินัยสำคัญมาก ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเริ่มแล้วผิดแล้วถูก ไม่ต้องรอพร้อม ถ้าพร้อมแล้วทำไม่ได้ทำครับ แล้วถ้าผิดหรือกลัวใครว่าใครวิจารณ์ช่างเขาครับ ผมว่าผิดพลาดก็ไม่มีใครสนใจครับ ผมเคยทำพลาดมาเยอะเนี่ยไม่มีใครสนหรอกครับ ธุรกิจจริง ๆ ที่เห็นเนี่ย ผมแอบทำหลายธุรกิจแล้วมันพลาดนะ ไม่มีใครสนใจผมหรอกครับ ธุรกิจเดียวจริง ๆ ที่มันสำเร็จ ผมว่าโลกจำครับ